สวัสดีครับ พบกับน้าวรรณ ช่องสวนตาผินและครอบครัวนะครับ วันนี้ น้าวรรณก็ได้นำ ทุเรียนนะครับ ซึ่งเป็นพันธุ์พื้นเมืองนะครับ มีเนื้อเยอะ รสชาติก็อร่อยนะครับ เพื่อนำมาปลูกนะครับ ปลูกติดกับแปลง ซึ่งเป็นแปลง ทุเรียนนะครับ บางท่านก็ อาจจะแปลกใจนะครับ ว่าทำไมน้าวรรณไม่ปลูกทุเรียน ที่คนทั่วไปเขานิยมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหมอนทองนะครับ ชะนี ก้านยาว มูซังคิงนะครับ หรือทุเรียนพันธุ์อื่นๆนะครับ ครับสำหรับพันธุ์ที่กล่าวมานะครับ น้าวรรณก็ได้มีการปลูกไปแล้ว บางส่วนนะครับ แต่สำหรับวันนี้ ก็จะได้นำทุเรียนนะครับ พันธุ์พื้นเมือง เพื่อนำมาปลูกไว้นะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับ เป็นการอนุรักษ์พันธุ์พื้นเมืองนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่มีนะครับ นี่ก็คือขวดน้ำ นำมาจากบ้านนะครับ ระยะทางจากบ้าน มาที่ตรงนี้นะครับ ก็ประมาณ 35 กิโลนะครับ ใช้เวลาเดินทางนะครับ ก็ประมาณ 50 นาทีนะครับ ครับเดี๋ยว นอกจากอุปกรณ์ดังกล่าวแล้วนะครับ ก็มีนี่ไม้นะครับ ไม้ เหลี่ยมปลายนะครับ เพื่อใช้นะครับ แทงให้เป็น รูนะครับเพื่อเอาขวดน้ำที่น้าวรรณ ใส่ในถังนะครับ กรอกน้ำลงขวดนะครับ เพื่อรดดูแลครับครับเดี๋ยวน้าวรรณ ก็ไป ปลูกทุเรียนก่อนนะครับ นี่ก็ได้ทำการปลูก เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และก็ได้นำขวดน้ำนะครับ มาเสียบไว้ ข้างๆโคนนะครับ เพื่อไว้รดน้ำ ในฤดูแล้งนะครับ หรือ ใช้ใส่ปุ๋ยทางขวดนะครับ ครับ ก็ ปลูกแบบนี้นะครับ ซึ่งแปลงนี้เป็นแปลงที่อยู่ห่างไกลจากแหล่งน้ำครับ ครับสำหรับข้างๆก็ มีอีกหนึ่งต้นครับ ตอนนี้ได้ปลูกก่อนหน้านี้นะครับ แต่ระบบราก คงจะไม่ทำงานนะครับ พอผ่านมาก็ 6 เดือนนะครับ ยังไม่มีการแตกยอดแตกเลยนะครับ น้าวรรณก็เลยนำต้นไม้มาปลูกนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ แนะนำนะครับ ให้หาทุเรียนพันธุ์พื้นเมืองนะครับ มาปลูกติดแปลงบ้านนะครับ เพื่อเป็นการอนุรักษ์นะครับ ครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามนะครับฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องสวนตาผินและครอบครัวด้วยครับ ครับ สวัสดีครับผม
ตามกดไลค์และต้องกดแชร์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 
คุณได้แน่
ต้นไม้ที่สวนตาผินพิน